สายเปรี้ยวปาก
กินน้ำแน่
ถ่ายคลิปอยู่
เอาถ่ายคลิปกับกินน้ำแน่สิเป็นหยังเด้อ กินสำนี่ก็เครียดบ่
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มานั่งกินมะม่วงในทุ่งดอกทานตะวันนะครับ เหมือนเดิมครับสายเปรี้ยวปาก ทุ่งดอกทานตะวัน สวยไหมครับ ทุ่งดอกทานตะวันข้างหลัง สวยมากครับ ไม่บอกพิกัดนะครับว่าอยู่ไหน ปิดเป็นความลับ ลูกกับเมียไปถ่ายรูป ผมทำคลิป คนเยอะมากครับตอนนี้ นี่แหละครับ อี พี สิบเอ็ด ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไป กับคอนเทนต์ เปรี้ยวปาก เปรี้ยวปาก ตะเวนกินมะม่วงตามสถานที่ต่างๆ ติดตามว่า อี พี สิบสอง อี พี หน้าจะไปถ่ายที่ไหน หกโมงเย็นละเคารพธงชาติ แสบท้อง ยังไม่ได้กินข้าว อืม คนมาถ่ายรูปเยอะนะ แต่ผมนั่งทำคลิป กินมะม่วงทุ่งดอกทานตะวัน สายเปรี้ยวปาก ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ให้ทำคลิป ต่อไป สำหรับคนที่ชอบสายเปรี้ยวปาก
กินน้ำแน่
ถ่ายคลิปอยู่
เอาถ่ายคลิปกับกินน้ำแน่สิเป็นหยัง
นี่
แต่คนมันอยากเนาะ เขากล้องน้ำแน่โอ้ย
อะไร
บ่ญาติแฟนคลับดอกนะ เด้อ กินสำนี่ก็เครียดบ่นี่ฮะ ขี้ที่บ่
ถ่ายคลิปอยู่เนาะ
เจ้าขี้ที่ข่อยบ่
ป้าให้แม่
อืม อืมอืม อืม
ไม่ต่างดี
<laughs> มันเผ็ดลูกมันเผ็ดพ่อถ่ายคลิปอยู่เนี่ย
อ่า
ถ่ายคลิปลง YouTube อยู่ <laughs> ลูกลูกกับเมียมา <laughs> ตีพ่อทำไมล่ะ
อืม
อ้าว
ข้อหาอะไรลูก
ข้อหาอะไร พ่อผิดอะไร
ผิดที่พ่อไม่ให้แม่กินไงงานเห็นไหมลูกล้างล้างมือก่อน
น้ำมูกย้อยแล้ว จะได้จบคลิปไว้แค่นี้แหละครับพี่น้อง อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ลาไปด้วยคำนี้ครับ สวัสดีครับ
กินอีกเนี่ยจะคำ มาหาป้อนนะก็ได้
หน่อย <laughs>
อ้าวไม่
คืออะไรเนี่ย
ไม่ได้นะ
บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบายเลยลูก
อืม